สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Wat Cafe ของเรานะคะ ก็มาอยู่ที่ร้านทับทิมจันทร์นะคะอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มาเยี่ยมนะคะสาขาที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่ไข่ตุ๋นเจ้าของร้านคนสวยกันค่ะว่าบรรยากาศการขายนะคะ หรือว่ายอดขายเป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีพี่ไข่ตุ๋นค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโหเจ้าของร้านสวยมากนะคะ
<chuckles>
เป็นยังไงนะคะพี่ยอดขาย
ก็เรื่อย ๆ ค่ะ ได้แหน่ก็ลูกค้ามานั่งประจำอยู่ร้านค่ะ
อืม
มีแหน่ก็ขาจรประปรายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้พี่ขายอีหยังนะคะ เห็นเปิดร้านใหญ่ขนาดนี้
ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ ขายตามสั่ง ขายส้มตำ แล้วก็ขายกาแฟค่ะ กาแฟวัดคาเฟค่ะ
อืม กาแฟวัดคาเฟ่ขาย
ค่ะ ขาย
อาหารทุกอย่างเลยเนาะ ส้มตำยำนะคะ ตามสั่งอะไรต่างๆ
ค่ะ
ก๋วยจั๊บอุบล ขึ้นชื่อที่สุดในร้านนี้คืออะไรเอ่ย
แม่ เอ่อ มันก็มีหลายอย่างค่ะหนึ่ง
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ สองตำทะเลค่ะ
อืม ค่ะ
เมนูตำ ตำทะเล ตำป่า
อืม
ค่ะ
ต้องบอกว่าเด็ดทุกเมนูอยู่แล้วที่ร้านนี้
<chuckles> เพราะว่าร้านนี้มันเปิดมาประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ สี่สิบปี
สี่สิบกว่าปี โอ้
เพราะ เอ่อ แม่ก็ สมัยแม่น่ะ
ค่ะ
แต่กี้ขายลาบ เลาเปิดแต่พี่น้อยน้อย
ค่ะ
แล้วก็ยิงยาวมาเลย <chuckles>
อืม ยิงยาวมาเลยกับพัฒนาร้านไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนก็เคยมาเยี่ยมกะ
ค่ะ
โอ้ ตอนนี้ถือว่าพัฒนาเป็นร้านใหญ่โตมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วขายอาหารคู่กับกาแฟนี่ มันดีป่ะคะพี่
ดีนะ ลูกค้ามาจั่งซี้ก็ อย่างน้อยน้อยลูกค้าเราก็ต้องสั่งล่ะ กาแฟแหน่
ค่ะ
ชาเย็นแหน่ นมเย็นแหน่
อืม
เด็กเล็กเด็กน้อยก็สั่งชาเขียวประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอหย่างที่ธุรกิจที่ขายร่วมกันได้อย่างดีมากๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ถึงจะแม่นแปลกแปลกใหม่ใหม่ก็คือกัญชงกัญชา
อืม
เนี่ย กระชายจั่งซี้
ค่ะอ๋อ
จ้ะ
ลูกค้าก็มักพวกเมนูกัญชง
มัก เขาเจ้าเห็นเมนูเราอยู่ติดนี่ เออ อันนี้ อันนี้จั่งซี้นะสั่ง
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
พอเห็นติดป้ายเมนูแบบหลากหลายนะคะ เดี๋ยวฝนให้พี่ไข่ตุ๋นช่วยฝากร้านหน่อยว่าพิกัดร้านของพี่อยู่ตรงไหนขายอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ขอเชิญ อ่า ได้ที่ร้านทับทิมจันทร์เด้อค่ะ ขายกาแฟ ขาย อ่า ส้มตำ แล้ว แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ ขายก๋วยจั๊บ ขายตามสั่งทุกอย่างค่ะ <chuckles> เข้ามานี่คือหลากหลายค่ะออกไปบ่ได้ <chuckles> ค่ะค่ะ
<laughs> ค่ะ อาออกไปไม่ได้เลยนะคะ มีอร่อยเด็ดทุกเมนูนะคะเดี๋ยวมีเมนูหยังบ้างเดี๋ยวเราสิไปอ่ารีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ไข่ตุ๋นมากๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ <chuckles> ค่ะ สี่ห้าแล้ว เสร็จแล้วจ้า